มาแล้วจ้ามิตรจะกินกลับมาแล้วจ้าพร้อมกับเราสามคนค่ะวันนี้เราสามคนอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ อยู่ที่ข้าวสารนะครับผม
อยู่ที่
ตอกนี้ชื่อตอกมะยมเขาบอกว่าที่ตอกนี้นะมันจะมีร้านร้านนึงที่ดังมากเขาบอกคือตำนานที่อยู่คู่ข้าวสารมาเลยนะ
เฮ้ย
เปิดมาทั้งหมด
25 ปี ใช่ครับ
เก่งอ่ะเก่งอ่ะจำได้ด้วย
ซึ่งนั่นก็คือนะครับร้านรานีนั่นเองนะครับเป็นร้านที่เขาขายเกี่ยวกับพวกอาหารอิตาลี
อืม
ก็คือเป็นพวกพาสต้าพิซซ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
เขาบอกร้านนี้ดังมากนะเมื่อกี้อะไรครับป้าอะไรคะอ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวป้าเรียนนะป้าเรียนนะแฟนคลับไม่ใช่ก็คือว่าร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบใครมาก็สั่งรู้จักแม่ค้าของใครก็รู้จักแต่ว่าร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ควรคู่กันมากินพาสต้านะโอ้โหชีสเชิญเยอะนะใครชอบชีสใครชอบพาสต้าชอบ
เลยใช่แล้ว
ชอบเส้นชอบเส้นมาก
ไหม ชอบเส้นเหรอปกติเรากินเส้นอะไรมั่ง
เออ มาม่า
หมอมาก
ชอบกินเส้นป่ะ
ชอบกินเป็นแบบพวกเฟตตูชินี่มากกว่า
ไปตูชินี่คืออะไร
เฟตตูชินี่ก็คือ เนี่ย
เฟตตูชินี่มัน
โยนมาเร็วอะโยนมาเร็วอะจะไม่ทันอะ
รู้จักเส้นอะไรมั้ง
คือไปทาง
รู้รูปร่างเส้นแต่ไม่รู้ชื่อมันเลย
เพเน่อย่างนี้รู้จักไหมเพเน่
เฮนี่รู้จัก
เอาไปดิ
เฮเล่ที่เป็นแบบ
คืออะไร
ไม่ได้
เป็นรูปโบ <laughs> คือต้องบอกว่าเส้นจะมีหลากหลายเส้นมาก เส้นสปาเกตตี้อย่างนี้เฟตตูชินี่
อ่า
angel hair เพเน่แล้วก็อะไรนะเส้นอะไรนะ
หมดแล้วมั้งมีอีกซึ่ง
ซึ่งวันนี้เราจะพามากินที่ถือว่าเป็นพิเศษสุดเป็นสูตรแบบอิตาลีแท้ๆ original
original เขาเรียก
อืม
เลย
original
พร้อมยังมาไปที่ร้านก่อนพ่อไอ้นี่รออยู่พ่อครัว
โอเคครับไป
เชฟรออยู่โอเค จากเส้นสดแบบนี้มาสู่ นี่จ้า อาหารอิตาลีแท้ๆเลยจ้า อุ้ยน่ากินมาก
ก็ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถอดแมสกันก่อนดีกว่า
อ่ะดีถึงฤดูกาลการชิมแล้ว
อืม
ใช่แล้ว
ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ
เมื่อกี้นะครับที่เราได้เห็นเส้นไปจะเห็นว่าแบบขอบๆมันจะมีแบบนึงแล้วก็ตรงกลางมีแบบนึงใช่ไหมครับไออันขอบๆแบบมันเรียกว่าฟาฟาเล่
อืม
ปาฟาเล
มันคือ่ มันแปลว่าผีเสื้อนะครับในภาษาอิตาลีซึ่งแบบมันจะเป็นเหมือนรูปโบแบบคล้ายๆกับปีกผีเสื้อใช่ปะส่วนตรงกลางอ่ะมันเรียกว่าเส้นทากิเลียชาเล่นะครับก็คือแบบเป็นเส้นแบนนั่นเอง
อ่า
อ๋อพี่เคยกินฟาฟาเล่มาก่อนสมัยตอนที่พี่ไปอิตาลี
นะครับ เฮ้ยจริงเหรอไปเมื
พี่ไปอิตาลีมา
องอะไรมาพูด
พี่ไปเมืองลาสเวกัส
อ่าฮะ
ใช่ปะที่กันปะ พี่ไปอิตาลีมาตอนที่ไปกรุงโรมสมัยโคลอสเซียมที่แบบ ยังสู้รบกันน่ะ
ก็คือสมัยที่เขาเอาคนไปเป็นเหยื่อให้สิงโตอย่างนี้
อืม
พี่เป็น gladiator
เราจะห้ามได้ยัง
แนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
ปกติอาหารแต่ละชาติมันก็จะมีเขาเรียกว่า appetizer อยู่แล้ว ซึ่งมันจะมีการวิธีการเริ่มการกินที่แบบ เราต้องรู้ว่าเราควรจะกินอะไรก่อน ของอิตาลีนะครับมันก็จะเป็นอะไรเชฟ
นี่คือ burrata สลัดกับเขาเรียกว่าขนมปัง garlic
ที่ร้านนะเขาบอกว่ามันกินพร้อมกันได้มันเป็น starter ที่ดีนั่นเอง
เขาบอกว่าไม่ต้องกินชีสเพื่อเรียกความสดชื่นนะคะอิตาเลียนต้องแบบกินชีสเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนอะไรอย่างงี้แล้วก็ต้องแบบ
เปรี้ยว เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากเราจะได้กินอย่างอื่นอร่อย
นี่ก็เปรี้ยวแล้วนะ
เฮ้ย
ถึงตัวพี่อะ อ่ะมาเริ่มดีกว่ามา คุณผู้ชมดูสิที่เขาใช้มอสซาเรลล่าชีสแบบ
ดูได้ยังไงอ่ะ
พี่แอบดูมาเขาใช้ชีสอะเข้าไปอบในตู้อบเอ้ยเขาเรียกว่าเตาอบใหญ่ๆที่อบพิซซ่ามีความหอมถ่านมากสังเกตดูเห็นไหม
อันนี้คืออะไร
อันนี้มันจะเหมือนเป็นพริกเผาของบ้านเราแต่ว่าเขาเอาไว้กินกับพวกอย่างเงี้ยแหละครับกินกับพวกอาหารของอิตาลีนั่นเอง ให้ไปลองชิม ขนมปังยังกรอบอยู่เลย
ดีมากอ่ะ
ใช่หรอ
ดีมาก
กินข้าวได้แน่เนี่ย
หอมความคั่วพริกอ่ะ
รสชาติมันแรงกว่าพริกเผาแต่ว่ามันมีกลิ่นหอมของ
มันคือพริกเผาเลยแรงกว่า
มากกว่าพริกเผา
มานี่ว่า burrata สลัดนี่ออกเสียงออกเสียงแบบสำเนียงอังกฤษอะ
Burrata salad
แล้วออกเสียงบ้างสิภาษาอังกฤษอะ
Burrata สลัด
Burrata สลัด
มาตัดนี่อู้ดูสิอู้อยากให้เห็นจังเลยคุณผู้ชมอยากให้กล้องเห็นจังเลยอ่ะคุณผู้ชม burrata สลัดออกมาแล้วนี่พี่เคยกินสมัยอยู่อิตาลีจริงๆอันเนี้ยไม่ได้โกหกนะนี่เรื่องจริงหน้าพี่ดูเหมือนโกหกเหรอ
ดูเลิ่กลั่กเลิ่กลั่ก
พี่ตัดให้พี่ตัดให้
ขอบคุณนะฮะ ชอบคือปกติก็ไม่ชอบกินมะเขือเทศดิบเหมือนกันนะแต่ว่าพอมันอยู่กับชีสอันนี้คือมันเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ
พี่ชอบว่ะกินแล้วสดชื่นมากตอนนี้
ตอนแรกนึกว่ากลิ่นชีสมันจะแรง
ๆเอาตรงนะต่อให้กินอันใหญ่ก็ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนเลยอันนี้ไม่เลี่ยนเลย
ทำไมมึงเงียบจังเลย
ชีสรู้สึกว่ามัน ชีสอะมันชีสเกินไปอันเนี้ย
ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องพาสต้ามากเชฟพี่เขาเป็นคนฮอลแลนด์นะแต่สามารถทำเส้นพาสต้าแท้ๆจากอิตาลีได้คือกินที่นี่เหมือนกินอยู่ที่อิตาลีเลย
ถูกต้อง
ชาว
กินแล้วพูดไทยไม่ได้เลย
I cannot speak Thai
โอเค
มาดีกว่านี่ตัวข้างหน้านี่เลยนี่เป็นพาสต้าเขาเรียกว่าทรัฟเฟิลเป็นเห็ดโอ้ดูสิคุณผู้ชมคะนี่ แต่คนไทยชอบเรียกรวมหมดมันเป็นสปาเกตตี้จริงๆไม่ใช่นะเส้นเป็นที่เรียกพาสต้า การกินพาสต้าต้องม้วนอย่างนี้นะจ๊ะนี่
เฮ้ยเรามีความรู้นะเนี่ย
ซอสแบบเข้มข้นมากอะรสชาติเข้มข้นมากอะ ตรงหอมเผ็ดมาก
มันคือมันหอมอะไรอ่ะ
หอมเห็ด
เห็ดอย่างเดียวเหรอ
มันคือปกติเวลาเรากินเส้นที่มันเป็นแบบ
คำแรกคือเผ็ดเลย
พูด
เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย
พูดเลย
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
พูดเลย จะบอกว่าถ้าปกติแล้วเวลาเรากินพาสต้าที่มันเป็นแบบ wave อะไรอย่างเงี้ยมันจะโดนดึงน้ำออกไปจากเส้นเพราะว่าเราต้อง wave มันใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือมันลวกแล้วมันพอดีเขาเรียกว่า al dente ก็คือ ลวกสุกแบบพอดีก็คือแบบอร่อยมากเส้นเด้งนุ่มมาก
อ๋ออัลดันเต้ สุกแบบเส้นกรึบอะเส้นกรึบ
อืม
เส้นกรึบ
อะเส้นกรึบ ดูดิ
เอาเป็นไงถือว่าผ่านมาอันเนี้ย
ผ่านได้เลยนี้ให้แบบดี
ใช่ไหมอร่อยชอบ
โอเคเลยไหม
เลย
ปกติเวลาเราไปกินครีมซอสมันจะเลี่ยนอะแต่อันนี้คือมันไม่เลี่ยนเลย
กินเมนูแรกก็ชีส2ชีสเมนู3ก็ชีสไม่รู้สึกเลี่ยนเลย
แต่พอหลังจากนี้
โอ้โหอ้วกบึ๊บบึ๊บบึ๊บมึนเลย
ไม่มี
ไม่มี มาที่อีกเมนูหนึ่งว่ะ
เป็นเส้นเหมือนกัน
เป็นเส้นเหมือนกันนั่นคือพาสต้าเดลมาเล่
ตอนแรกที่อาหารมาเสิร์ฟอะ เจ้าของร้านบอกว่าอันนี้คือพาสต้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเราไม่รู้ไงเพราะว่าข้างหน้ามันมีแต่แบบว่าซีฟู้ดโปะมาเต็มที่มาก
อืม แน่นๆเลย
ตอนแรกคิดว่านี่ กุ้งถังตอนแรกคิดว่ากุ้งถังคิดว่าเอ๊ะเป็นกุ้งถังเนี่ยอิตาลีไม่ใช่ โอ้คุณผู้ชมกุ้งตัวใหญ่มากดูดิโอ้
เอาให้ตักเองด้วย เราตักเองมา
ครับครับ
ไปให้กันเนี่ย moment ปะ
ก็พี่เล็กไปตักให้
อุ้ย moment น่า
ไม่ใช่ moment แต่โมโห
โอ้โห
พี่ไม่ยอมแบ่ง
รอคอยมานาน
อืม
โอ้ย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 วายเจ้า
มึงตายได้แล้วอะคือเราได้กินของที่ดีมากๆแล้วอะเข้ากันมากซอสคือเข้มข้นมาก
ได้เลย คำใหญ่อยู่นะ อืม ตบมือแล้วกันไม่ว่าลงมือตบมือตบมืออืม
กินแล้วเหมือนแบบมีอะไรบินในป่าเมื่อกี้กินไปแล้ว เฮ้ยเหมือนเรากินโป่งไปอะแล้วแบบผีเสื้อบินกับเราอะแบบ กินโป่งเค็ม ข้างหน้าคือเมนูอะไรคะน้องเซฟ
เป็นพาสต้าหมึกดำหน้าซีฟู้ด
โอ้
โอ้โหเส้นขาดหมดแล้วมึง เขาว่ามีน้ำใจตักกุ้งมาให้ทั้งหมด
ใช่ไหมเออ
พี่เป็นคนแต่พี่มีน้ำใจแต่พี่เป็นคนไม่ห่วงกิน
โอเคโอเค
ถ้าพี่ตาไปตาพี่อยู่อย่างเงี้ยข้างนึงอะพี่จะห่วงกุ้งอย่างเงี้ยพี่จะห่วงมาก
อุ้ยโทษโทษโทษ
ใครที่แบบชอบรสชาติไทยๆอ่ะอันเนี้ยตอบโจทย์มากเลย
อืม
หอยตัวใหญ่มาก คือหอยให้เป็นตัวๆไม่ได้แบบเอาหอยมาซอยนะ
มาเด้งมา
อุ้ย
ยังไม่ตายเหรอ
หอยเรื่องใหญ่เลย
เจฟฆ่าหอยเลย
ไม่ได้
ลาซานญ่ามันต้องเป็นอะไรลาซานญ่าเนื้อป้านี่สั่งมาเองเลย
อืม
อยากกินมาก
แล้วลาซานญ่ามันคืออะไรพี่เล็ก
มันก็เป็นอาหารอิตาลีไง
มันเป็นซอสลาซานญ่าที่ราดกับเขาเรียกว่าราดกับเนื้อมันจะมีผสมส่วนของเครื่องเทศของอิตาลีแล้วก็อะไรนะชีส
ลาซานญ่ามันคือปกติเขาจะทำแบบในถาด
แล้วก็จะวางเนื้อแล้วก็แปะแป้งแล้วก็แบบทาซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชั้นๆๆๆ
ก็รู้นี่ถาม
ไม่มือนึกออก
กินเนื้อมากเลยนะเอาตรง
อร่อยมาก มันนุ่มแบบมันไม่เหนียวเลยปกติ
ละลายในปาก
ละลายในปากใช่ใช้คำนั้นเลย
ปกติชอบกินพิซซ่าหน้าไหนครับหน้านี้เดี๋ยวหน้านี้ครับ แต่ว่า
หน้านี้กินได้ด้วยเหรอ
หน้ากี้ก็กินได้ครับ แล้วหน้าเนี้ยฮะ
ไม่น่าอร่อยอ่ะ
ลองชิมยังหรือไม่อร่อยอ่ะลองชิมสิลองลิ้นแตะๆดูก็ได้
มันแซ่บเหรอ
บอกเลย
อร่อย
เหมือนชีส เค็มเค็ม นี่ว่ะอันนี้เป็นชีส4อย่างเลยนะตัวนี้ที่พี่รู้มา
ชน
เชียร์เตียมนี่ อุ้ยพิซซ่าแบบดูดิ สวยมากสามเหลี่ยมสวยมาก
ยังไม่ทันกินเลยแป้งหอมมาก
ดีมากอ่ะ ชีสยืดมากเมื่อกี้
ทำได้
เอาเหรอ
ตอนนี้หน้าที่จะกินมันน่าจะเป็นหน้าเพสโต้อร่อยหอมหอม
อันนี้หน้าชีสเลยอ่ะ
จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นแบบ original พิซซ่าเนี่ยนะครับก็คือพิซซ่าที่มันจะไม่มีพวกเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรมีแต่ชีสกับแป้งแล้วก็มีแบบพวก ketchup นิดหน่อยแบบมากินครั้งแรกอาจจะงงๆนิดนึงอันนี้คืองงใช่ปะ
งงอยู่
ไม่ค่อยชินกับรสชาติ
ปกติจะแบบชีสจะ adapt กับอาหารทุกอย่าง
แล้วก็มีการเติมแบบพวกอะไรนะซอสมะเขือเทศซึ่งผิดวิธีการกินมาก
ใส่พริกด้วยเผลอ
อันนี้พี่กินน่าเป็นหน้าแฮม กับชีสอร่อยนะอร่อยมากเลยอ่ะ
ขอชิมหน้าอื่นได้ไหม
ได้ ชอบเมนูไหนมากที่สุด
ก็สัญญากันครับ
ลาซานญ่าเหรอทำไมอ่ะ
มันแบบ นัวซี่จัดๆเลยแล้วมันก็แบบ นัวซี่
ตู้เซฟอ่ะ
ของเซฟชอบไอ้ทรัฟเฟิลพาสต้าเพราะว่าเป็นคนชอบกินแบบกินที่มันเห็ดๆแล้วก็เป็นครีมซอสแต่ว่าที่นี่คือครีมซอสแบบไม่เลี่ยนเลยก็เลยแบบประทับใจมากแล้วพี่เดย์ชอบกินอะไร
พี่ชอบสองอันพี่ชอบไอ้นี่เลยพาสต้าเส้นดำอีกอันหนึงพี่ชอบคือพิซซ่าทรัฟเฟิลมาให้คะแนนดีกว่าว่าเราจะให้กี่คะแนนกับร้านรานีในวันนี้พร้อมกันแล้วนะนับ1 2 3 9 9 9 คะแน
9 คะแนนครับ
นเฮ้ยเท่ากันเลย9
9คะแนนครับ
9 9เอ้ยให้9คะแนน
คือให้คะแนนเพราะสัญญาเลยอร่อยมาก
ไม่ให้9คะแนนลง
ให้ 9เพราะว่าอร่อยทุกอย่างที่กินมาคือไม่ติดอะไรเลยอย่างเดียวก็คือ
โอ้
อากาศร้อนมาก
มึงก็ตายสิซื้อโรงเย็นแล้วก็กินในโรงเย็นมึงตายโรงเย็นเลยกูขอให้ไอ้เซฟกินข้าวอย่างเงี้ยไหม
ก็ไป อ่ะแล้วพี่เอกชอบเมนูอะไร
ชอบเลยชอบเลย
เส้นสดของที่นี่เส้นสดใหม่แป้งเขานวดเองกับมือรีดเองกับมือพี่เห็นนะกระบวนการทำที่มีความละเอียดอ่อนมาก
อีกหนึ่งคะแนนที่หักไปอ่ะ
พี่ยกนิ้วไม่ทัน <laughs> ยกนิ้วไม่ทันจะยก10ไงยกนิ้วไม่ทัน
อ๋อ
อย่างที่บอกว่า2เทปที่แล้วรายการเราไม่มี ไอ้นี่
เมนูร่วมมิตร
เมนูร่วมมิตรเทปนี้กลับมาแล้วจ้ะซึ่งเมนูนี้ก็คือเป็นอิตาลีเหมือนกัน
เออ
พานาคอตต้า
อะไรนะ
อ๋อพานาคอตต้า
พานาคอตต้า
อ่ะเขาบอกว่าพานาคอตต้าที่ดีนะครับ มันเขย่าแล้วมันจะเด้ง
เฮ้ย
อย่างนี้เลย
หอมคาราเมลมากอันเนี้ย
หรอนี่หอมสตรอเบอรี่มากเลยอ่ะ
เลย ดีอร่อยมาก ถ้ามาร้านนี้ก็อย่าพลาดเมนูขนมหวานทางนี้นะครับพานาคอตต้า
จริง
ของเซฟบอกเลยว่าคาราเมลอร่อยมาก
ถ้าอยากกินยังไงคะน้องตู้เซฟ
หาที่จอดแถวท่าข้าวสารเลยนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในตรอกมะยม ร้านชื่อร้านรานีนะครับมาตามจริงๆมีอยู่ใน GPS มากันได้
สำหรับใครที่ชื่นชอบรายการเรานะครับก็อย่าลืมติดตามรายการมิตรจะกินนะครับทางช่อง YouTube Rookie Thailand นะครับทุกวันจันทร์เว้นจันทร์เวลา 6 โมงเย็นนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด
กระดิ่ง
รอติดตามว่าเราจะพาไปร้านไหนรับรองว่าอร่อยเด็ดทุกร้านแน่นอนเพราะมิตรจะกิน confirm จ้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ แล้วตามธรรมเนียมของรายการมิตรจะกินก็จะมอบสติกเกอร์แปะไว้ให้ทุกร้านนะเพื่อเป็นการการันตีว่ามิตรจะกินมากินแล้วจ้าสติกเกอร์
ไหน สติกเกอร์
สติกเกอร์ สติกเกอร์อยู่ไหน เรือเอามาจ้าแต่ไม่เป็นไรจ้าทุกวันนี้เรา ด้วยความที่เราอะไรที่อยากเป็นแบบเที่ยวทิป กินทิปมาแล้ววันนี้เราจะมีสติกเกอร์ทิปจ้า สติกเกอร์ทิปจ้า